สบายดีปารูมสบายดีสุขุขุกคนทุกคนสบายดีเอฟซีถาวรแพงพ่อพ่อกันคือเก่าปะลุงเอ้กซองมาควันบ้านนาปะลุงเอ้ไม่นี้บาคนกลับมาอยู่ที่หมู่บ้านบาคนเองเนาะยังเงินหวาน,นเนาะเป็นแม่เพป็นบุคลสบายพ่อลรนอนอยู่เตียงพ่อลรปะลุงเอ้เพป็นบุคลสบายเลยลูกเพป็นขวัดทานบาคนก็บชิมาอัปเดตเพิ่นว่าสิเหตุใดเนาะลุง ลงทานเองเก็บทานเองป้ลุงเลยไปกระเบื้องไปชมกันแม่กับพื่อขอคอยสบายนอนมือคำข้างอยู่สังเกตุทั้งล่างด้านหลังพ่อกระเบื้องไปชมกันเลยป้าลุงกับน้องเพื่อนโอ้ยโคตรขยันเลยมาเบึงมาชมกันเลยบ้านป้ลุงป้าเถเห็นอยังล่ะกว่าทาน เก็บกระไพ่อันนี้นเ,เก็บคนเดียวโดย,โดยวสันโอ้ยเต้านี่ไพเห็ดหายละเขาปั้นหายเอาหมวกออกดูกฮะ <c oughs> สังเกตหนาปะลุงเอ้ยยสบาดีปลุงโอ้ยปะลุงเอ้ควัดทานคนเดียวแม่มโอยสบาย กินข่าวเ้าลเลยบอกินกัาเนางกินไ,ไ,ไก่ไมาสั่นเเก็บฐานใส่กระสอบกะนลงเอ้ยลงเตานี่ลงกระเพยล่ะเออเพิ่นมาลงแล้วเพิ่นควัดบ่ได้เพิน่นเพิ่นเป็นไข่บ่ เลยนั mm ่งมาอีนั่งเรวมานขัดคนเดียวเมื่อยบอม่เมือไงส่เป็นหนามั้งทวกนล่ะขนดนันขนาดเนาะ ขวดเตาคนเดียวแล้วก็บไพสิลงให้อยู่บานนี่ล่ะเบาพี่เล่นมา,าหายแล้วลงเตานี่เจ้าเจ้าขวดทันเจ้าขวัดาขดายบ่หรือว่าขวัดใบดังหรือจังใดขวัดใบดังขวัดใบดัง เก่งปลาลุงเลยหน้ามุมหน้าเม่ยวเพืเ่อนใส่วอมมาโอ้ยคิดว่าพูดได้น้องเพิ่นนี่กับปลาลุงเลยบอกคอยได้เฮียนหนังสือดอกเพราะว่าท่าน่าเพิ่นบอกคอยมีปลาลุงเพิ่นบอกคอยมีแบบว่าบอกคอยมีเงินมีคำเนาะหมูเห่เฮียนหนังสือเบิร์ตเพิ่นกับได้เฮียนน้าหมู่ดอก นำหมูไปซ้อนเพื่อนกับไปนำหมูไปหายอยู่หากินโอ้ยขยันประลุงเลยฝนวอมตกแล้ว อันนี้ก็บซีเมนเพื่อนเพื่อนปลาลุงเลยฮาดกระสอบมาอีกแล้ววะท่านเป็นการเป็นงานนิดหน่อยใช่น,นี้อันนี้คือซีเมนเพื่อนเพื่อนปลาลุงเลยแม่เพื่อนก็คือ้นนอนอยู่หันเลยเนาะเป็นไขว่ว่ะท่าน ไอบแม่ไเจแม่ไปใช้บทได้ขยันขนาดน้อลูกสาวนะเนวาะไปเปินเห็ดซะขยันอะไรจริกจริงยอดกระตันยูปุปเอ้ยเห็ดเวียกซอยการซอยงานแม่หนึ่งเขาหนึ่งหน้า จ้าหนึ่งเข่าเป็นอยู่บ่หเห็ดยังแน่แต่ละมือหนึ่งขเข,งข่าหาอยู่หากิน,นแต่ละมือก็เห็นอยู่ทงหอยทงหน้าเวลาบอกวันก็ได้เห็นเพลินไปแบบว่าหาอยู่หากินหาหน่อหมอกหน่อไม้โอ้ยขยันมืดปะลุงเลย สือหมอกเสือใหม่กับบคยได้น้าหมดูดอกปลาลุงแบบ่าดเสือผาใหม่ๆเนาะก็ได้ใส่แต่อันเกา่าๆที่ว่าคองถิม่มของเรือเพื่ออะไรเขาบางคนเขาสงสารเขาก็จะมาหา้ปลาลุงบางคนเนะื่อเพื่อเห็นแบบว่าสงสารเพื่อกลเอามาหา้แต่บเ่เคยได้ใส่เสือผาใหม่ๆดอก ท่านมาฝันที่ใส่ประลุงกับสิได้เอามา,มาเอาน้ำเพิ่นในสุดก่อน,นก็ได้ เก็บทานนบ่เมือมม่อยบ่หนาอือโอ้โอ้ความสัม <laughs> บูรณ์การงาน ส่วนลงนี่เนาะปลาลุงลงเตานะเนี่ยกระบวนขององนะ่ายๆเนาะบางทีเป็นกระชายแม่เป็นล้งหายหรือว่าห้แบบว่าคนไล้ฮือนเคียงเป็นอะไรมาลงลงเตาห้ปลาลุงเลยสำหรับน่องเนาะเป็นเห็ดเป็นทุกอย่างปลาลุงเลยมุจักเรียกบ้านหนึ่งเขาชวยเขาโอ้ยเรียกบ้านนี่บางคนเ,เห็นกายมาแต่ละมื้อนี่ นาทรงสาปรป้าลุงเหตุเบ์ดสุดยางสวยเวียกสวยงานพ่อแม่ไม่ว่าพ,อพ่อพืนนามบ,บมี่ป้าลุงเลยเพืนบบมี่พอ่อ สำหรับเพื่อนสั้นเพื่อนปลาลุงเอ้ยไพ่ไพอไพ่ผ่ากับบมี่ม่ว่าได้น้ำกับบมี่ยังกับบมี่อาศัยน้ำคลองกินปลาลุงน้ำคลองอาบเน,ะนาะใาศน้ำคลองกินน้ำคลองอาบหรือว่าน้ำห่วยเหอแหละหมู่บ้านมาควนกับลายขุดลายคนทีแม่ว่ายังเข่าบเทิงเนาะปลาลุงไม่ว่าบางคนเพื่อนกับบมี่เนาะ กี่พู่นลังเกตหมู่ย่านดำเลยไปลงเลย มาวันนี้ก็ชมมาพะควนและาลุงมาควนกับเชลากีไปที่เพียงสันนี่เจได้ก็พ่อรุ่งกาหนาเนาะป้าลุงเนาะหรือว่าพายอยากสวยเรือน้องได้นอนแบบว่าอยากสวยเรือทา้งด้านเสื้อผ้าหรือว่าเครื่องนุ่งของถือค่ะสวยเรือกันเข้ามาได้ป้าลุงเออเ้บอกควนเห็นเนาะสงสารป้าลุงเลยสังเกตเสื้อผ้ากับพวกเคยได้ใส่เสื้อใหม่ๆน้ำมูอใส่แต่เสื้อเก่าๆสูงเก่าๆมีแต่เห็ดแต่เวียกเห็ดแต่งานอย่างเดียวช่วยพ่อช่วยแม่ เรียกกับพ่ออนุการหน้าเนาะป้าลุงเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องมาคอนเซิรกัสเปลุงเด้อสดี